ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snow Channel วันนี้ตื่นเช้ามาน้องสโนพา กระต่ายน้อยที่น้องเลี้ยงไว้มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ เต้นเต้นเต้น กระต่ายชื่อว่าอะไรคะ กระต่ายน้อง
ด้วยด้วยค่ะ
ชื่อรวยรวย น้องอายุได้สองเดือนแล้วนะคะ น้องรวยรวย นี่ตัวนี้เป็นตัวที่คุณพ่อซื้อให้ พี่สโหนเนาะ คุณพ่อซื้อให้พี่สโหน เพราะว่า ตัวที่ตัวแรกค่ะ เป็นกระต่ายเหมือนกัน น้องสโหน พา อ่ากระต่ายตัวแรกค่ะ ชื่อรวยๆเหมือนกันเลยพาไปที่บ่อ ทีนี้ก็ใส่กรงไว้หน้าบ้าน แล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ออกไปทำธุระข้างนอก กลับมาน้องโดนหมา หมาที่ไม่มีเจ้าของค่ะกัด โอ้โห ตายคากรงเลย น่าสงสารมากเลยเนาะ
ใช
ใช่่
No.
คุณแม่ก็เลย ซื้อตัวนี้มาแทนรวยๆตัวเก่า ก็ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็เลยตั้งชื่อว่า รวยๆใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะอ่ะ น้องสโหนเอาน้องรวยๆมาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห น่ารักมากเลย คุณแม่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมีย
ดูพูดค่ะ
เออตัวผู้กับตัวผู้เนาะ โอเค
ดูพูดแต่ ไม่เชื่อแต่มันไม่เชื่อแหละ
ใช่ อากาศ ตอนเช้าๆ ก็พาน้องรวยๆมาเล่นหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ ถ้าน้องๆ เพื่อนๆมีสัตว์เลี้ยงก็พามาเดินเล่นบ้างนะคะ ก็ลดความเครียดให้ให้สัตว์เลี้ยงของเราด้วย
เย้ ใครพี่เก่าอีก
แต่มันไม่ค่อยดื้อนะตัวนี้ มันจะเชื่องมากเลย เอาน้องสโหนมากอดให้เพื่อนๆดูอีกรอบสิ โอเค ว้าว น่ารักจังเลย เห็นไหม โอ้โห
ดูลาย
โอเค <laughs> ดูสิ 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 โอเค
มีเล็บด้วยนะคะ
มันมีเล็บด้วยนะ
มีเล็บเอาไว้ขวดขวดให้มีแผลมันดีนะ
<laughs> อากาศกำลังดีเลยก็เลยพา
รวยรวยค่ะหมดพี่หมดเลย
เล่นหน้าบ้าน
นี่ทำเป็นแผลเลย
ทำเป็นแผลดูดิดูดิเพื่อนๆมาดูดิ
รวยรวยจนเล็บ
ดูดูดูเพื่อนๆมาดูสิเนี่ยรวยๆทอมพี่สโหนเป็นแผลเลยดู ดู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 โอ้
จนเล็บโดยดู
เจ็บไหมลูกเจ็บไหมคะ พี่สโหนเจ็บไหม
เจ็บนิดนึง
อ่ะเจ็บนิดนึงนะ โอเค
เอ้ยด้วยด้วยดูพี่
โอเคค่ะ งั้นวันนี้ขอจบ
พี่
คลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมเพื่อนๆกด ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้น้องสโนว์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ น้องสโนว์ bye bye เพื่อนๆหน่อยค่ะบ๊ายบาย
บา ย อืม อืม